ทำประกันภัยรถยนต์กับทิพยประกันภัยดียังไงดูนี่ค่ะ
หืมรถชนครับพี่
เดี๋ยวแม่โทรเรียกประกัน ฮัลโหล มาไว
น้ำครับ
ใส่ใจ
ไม่มากเรื่อง
ต่อเลยค่ะ
ทิป Smart Assist บริการพิเศษพร้อมดูแลคุณทุกสถานการณ์
ครบทุกประกันภัยรถยนต์จากทิพยประกันภัยชั้นหนึ่งเริ่มต้นเพียง สี่พันเก้าร้อย บาท
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับธรรมะธัมโมโง่กันอยู่ได้ ไม่ได้เจตนาว่าร้ายใคร แต่ต้องการฉุดกระชากลากใจ ให้ชาวพุทธทั้งหลายหันมาสนใจในคำสอนอันแท้จริงขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ละเสียถึงบาปทั้งปวงยังกุศลให้ถึงพร้อม ชำระจิตใจให้ผ่องใสเบิกบาน เป็นคำสอนที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ตอกย้ำว่า เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา เป็นเรื่องที่เราควรจะต้องทำความเข้าใจเป็นพื้นฐานแรก ก่อนที่จะนำพาไปสู่ ศีลสมาธิปัญญาทานศีลภาวนา หรือคำสอนอื่นๆใดๆก็ตามแต่ ว่าทำไมพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ถึงตอกย้ำว่า คำสอนสามข้อนี้คือหัวใจของพระพุทธศาสนา ก็เพราะ ปัญหาทั้งหลาย ที่เกิดขึ้นกับเรา มาจากจิตใจของเราเอง จิตใจของเราที่ว่าคืออะไรครับคือจิต หรือ สิ่งหนึ่งสิ่งใด หรือหัวใจที่อยู่ใน ร่างกายเราไม่ใช่หรอกครับ ในความหมายของคำว่าจิตใจเวลาเราสื่อสารกัน มันหมายถึงความคิดนั่นเอง ผมไม่ได้แปลความออกมาเองนะครับเพียงแต่ผมได้ย้ำ กับท่านผู้ชมอยู่เสมอว่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านบอกว่ามีสี่อย่างที่ท่านทำไม่ได้นะวันนี้ เราจะตอกย้ำเรื่อง สุดท้ายเรื่องที่สี่นั่นก็คือ ไม่สามารถที่จะสอนหรือถ่ายทอดภาษา ให้ลึกซึ้งเท่ากับสภาวะความจริงทางธรรมชาติ ที่ดำรงอยู่ในความหมายของคำว่าธรรมชาติที่ดำรงอยู่ ก็คือสภาวะต่างๆนั่นเอง ทั้งสภาวะที่เป็นรูปธรรมและนามธรรมรูปธรรมคืออะไรก็คือสิ่งที่เราจับต้องได้ร่างกายเราอวัยวะต่างๆรวมทั้ง หัวใจและสิ่งที่เป็นนามธรรม นั่นก็คือความคิดจินตนาการและการปรุงแต่งต่างๆนั่นเอง ทั้งสองอย่าง ไม่สามารถเอาภาษามาสื่อสาร ให้ เราได้เข้าใจ ได้อย่าง ลึกซึ้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าว่าแต่เราท่านอย่าว่าแต่ผมเลยแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ พระองค์ท่านยังบอกว่าท่านทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำความเข้าใจความหมายของคำว่าจิตใจนะแท้จริงแล้วเนี่ยนะครับ มันคือความคิดของเรานั่นเอง และ ไอ้ความคิดที่ผมเรียนผมพูด กับท่านผู้ชมนำเสนอจากประสบการณ์มาตลอด เราก็จะแยกได้เป็นสองเรื่องนะครับ เป็นความคิดที่ไม่ผูกกับตัวตน กับความคิดที่ผูกกับตัวตนนะครับ ความคิดที่ไม่ผูกกับตัวตนก็คือความคิด ที่เวลาเราจะเดินไปโน่นมานี่ทำนั่นทำนี่นะมันใช้ความคิดหมดนะฮะ แต่ มันไม่เกี่ยวตัวตนคำว่าเกี่ยวตัวตนก็คือการผูกมีได้มีเสียเลย ส่วนความคิดอันหนึ่งมันจะผูกกับตัวตนนะครับมีได้มีเสียตัวตนก็คืออะไรเราเป็นยังไงดีใจเสียใจได้ไอ้โน่นไม่ได้อันนี้นะอันนี้ลูกเราอันนี้บ้านเราอันนี้รถเรา ทั้งสองความคิดเนี่ยนะครับ มันเกิดขึ้นจากกระบวนการอันเดียวกัน แต่ที่ผมนำพา มาสู่ความเข้าใจในสองความคิดนี้ เราจะเห็นได้ว่าไอ้ความคิดด้านไม่มีตัวตน มัน ไม่มีส่วนมากระทบกับอารมณ์เรา ไอ้ความคิดด้านที่มีตัวตนเนี่ยมันนา เอาใหม่นะตรงนี้ ไอ้ความคิดที่มันมากระทบกับตัวตนเนี่ย มันนำพามาสู่อารมณ์เรา อารมณ์นั้นไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ดี อารมณ์ร้ายอารมณ์เกลียดอารมณ์โกรธหรืออะไรก็ตามแต่ อารมณ์นี้แหละครับ ความคิดที่เกิดอารมณ์นี่แหละครับคือสิ่งที่ก่อปัญหาขึ้นไอ้ที่บอกว่ามันก่อปัญหาเกิดกับเราเนี่ยครับ เพราะ มันนำพาไปสู่การสร้างกระแสกรรม ไม่ว่าจะด้วยความคิดที่เรียกว่ามโนกรรมด้วยคำพูดที่เรียกว่าวจีกรรม หรือสิ่งที่กระทำไปด้วยกาย การทำไม่ว่าเป็นด้านบวกหรือลบ มันเป็นกระแสกรรมกระแสกรรมนี้นะครับจะนำพา เราไปเกิด ไอ้ การนำพาเราไปเกิดเนี่ย ทำไมพระพุทธเจ้าถึงต้องมาตอกย้ำ ว่าสามคำสอนที่ว่านะ เป้าหมายสูงสุดมันต้องไปที่การไม่เกิด การอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้าด้วยความตั้งใจของพระองค์ท่านด้วยการเสียสละด้วยการตั้งจิตอธิษฐาน นะ แล้วต้องใช้เวลายาวนานในการเสียสละของพระองค์ท่านต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยนะครับ เพื่อสิ่งเดียว เพื่อจะมาสอน ให้สรรพสัตว์ทั้งหลายเข้าใจโดยเฉพาะ มนุษย์และเทวดาก่อนเป็นเบื้องต้นที่สามารถรับสื่อสารภาษาให้เข้าใจได้ สู่การไม่เกิดส่วนสัตว์อื่นๆซึ่งยังติดอยู่กับความหลงต่างๆก็ต้องคลี่คลายยกระดับนะครับเข้าสู่ภูมิที่เป็นสุคติ แล้วมีปัญญาที่จะไตร่ตรองคิดได้นั่นจะถึงมีโอกาสที่จะเข้าใจธรรมและนำพาไปสู่ การ ไม่เกิด หน้าที่ของพระเจ้าคำสอนของพระเจ้า สู่การไม่เกิด ดังนั้นอีกสามอย่างนะครับก็คือ การ ละเสียถึงบาปทั้งปวงการยัง กุศลให้ถึงพร้อมและการทำจิตใจเบิกบานผ่องใสบริสุทธิ์เนี่ยนะครับ มันเป็นข้อสรุป ที่ทำให้เกิดคำสอน ของคำว่าปฏิบัติธรรม เอาล่ะครับ ทีนี้พอเราพูดถึงการปฏิบัติธรรมโอ้โห มันมีภาพความคิดขึ้นมามากมายจากคำสอนอย่างกว้างๆก่อนก็คือทานศีลภาวนา อ่าเห็นไหม มันต้องทำทานให้ดีก่อนรักษาศีลและไปสู่การภาวนา ในภาษา ที่เราท่านเข้าใจกันภาวนาก็คือการปฏิบัติธรรมนะ จากนั้นก็ ศีลสมาธิ ปัญญาอ่ารักษาศีลเป็นฐานทำสมาธิ แล้วถึงจะเกิดปัญญา อ่ะตอนนี้มี สมาธิกับภาวนาแล้วเอ้าตกลงอะไรกันแน่ว่าคือการปฏิบัติธรรม และหลังจากนั้นก็จะได้ยินอีกอ๋อ สมถะ นะสมาธิแบบสมถะ กับสมาธิแบบวิปัสสนาอ่า สมถะก็คือความสงบนะเหมือนเอาหินไปทับหญ้านะ ยกหินออกนะหญ้าที่เคยอยู่ใต้หินนะดูเหมือนจะตายไม่ตายเหลืองมันก็แตกขึ้นมาใหม่ อ่ะ นั่นก็หมายความสมาธิแบบสมถะสมาธิแบบกรรมฐานแบบวิปัสสนานั่นก็คือถอนกิเลส เราท่านได้ยินกัน คำว่าเราท่านได้ยินกันผม นะครับ ตั้งแต่เข้าสู่วงการ เขาเรียกวงการปฏิบัติธรรมนะ ถึงเวลานี้ก็ปาก็มา ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดปีแล้วเนี่ยนะ นะทำมาเรื่อยนะ ตั้งแต่ ฟังหลวงตาแล้วบ่อยนั่งสมาธิ ความจริงหลวงตาท่านสอนถูกตั้งแต่ต้นเนี่ยนะ คือพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตาสมบัติท่านสอนถูกตั้งแต่ต้น แต่เราไม่เข้าใจในคำสอนของท่านไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เป็นภาษาพระ นะหรือสิ่งที่ท่านพยายามที่จะสอนเพราะ เราไม่มีพื้นฐานมาก่อนและที่ยิ่งกว่านั้นเหมือนกับเราชาวพุทธทั้งหลาย เราไม่มีพื้นฐานในคำสอน หลักของพระพุทธศาสนา ที่ตรงไปตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะ สิ่งที่เราพบเราเจอตั้งแต่เราเกิดมาคือการปฏิบัติตามประเพณี การปฏิบัติตามรูปแบบพิธีกรรมต่างๆนะครับ ผมเอง นะยี่สิบ เจ็ด ยี่สิบแปดปีนะ ไม่มีโอกาสจะได้เจอหลวงตาสมหมาย นะครับหรือรับฟังคำสอนของท่านนอกจากไปบวชนะครับและเบื้องต้นนะและนานๆได้เจอครั้งโอ้โหเราก็ ขวนขวาย ปฏิบัติธรรม ขวนขวายปฏิบัติธรรมนะ แต่ไม่รู้จะทำไมความหมายการปฏิบัติธรรมก็คือ การ คิดว่าต้องไปนั่งสมาธิ ไปหมดครับไปหมดนะฮะ ตั้งแต่ วัดธรรมกาย นะจากสายวัดป่ามาสู่วัดธรรมกายนะ จากวัดธรรมกายนะไปหลวงพ่อจรัญนะอาจารย์โคเอนกานะ ยุวพุทธ เรียกว่า ตรงไหน ที่มีคำสอนเรื่องการปฏิบัติธรรม ก็พยายามจะไป ไปเนี่ยมันมีความคิดนะ อยู่ลึกๆข้างใน ว่าเราอยากเข้าใจอันนี้เป็นความอยากเข้าใจก่อนกว่าจะมาถึงตอนที่ไม่อยากจะเกิดนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ มันก็ค่อยๆ พัฒนาและวิวัฒนาการแต่มันเป็นการคลำทาง ของความหมายของการปฏิบัติธรรมมาโดยตลอดเพราะอะไรเพราะมาผูกอยู่กับคำว่าสมาธิเพราะฉะนั้นสมาธิแต่ไหนแต่ไรมาก็คือ การนั่งสมาธิ นะ และแยกสมาธิออกจากการเดินจงกรมด้วยซ้ำนะ เพราะเราไม่เข้าใจว่ามันคือสิ่งเดียวกันเดี๋ยวสิ่งเดียวกันยังไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังจากประสบการณ์นะ โอ้โหนั่งสมาธิ นะ เรียกว่าใช้เวลาหนึ่งนาทีสองนาทีเนี่ยดำดิ่ง นิมิตมากมายนิมิตจะเห็นแบบฝันแต่รู้สึกตัวจำเรื่องราวได้หรือนิมิตที่ผ่านทะลุตาไป ก็มีประสบการณ์มองเห็นแม้แต่หลับตา นะครับ ทุกครั้งเวลาเกิดเล่าหลวงตาฟังหลวงตาบอกว่าอย่าอย่าไปผูกอย่าไปติดมันนะทิ้งมันเสีย นะอยู่กับพุทโธนะหลวงตา เราก็ยังไม่เข้าใจโอ้โหที่แบบนี้ต้องถือว่า นะมันเจริญก้าวหน้ามันล้ำหน้าแล้ว ยังให้ทิ้งอีกและไปอยู่กับพุทโธแล้วมันคืออะไร มันก็ ข้องใจอยู่แบบนี้นะครับ แต่ท้ายที่สุดวันนี้ที่จะมาแลกเปลี่ยนเข้าใจ ก็เพื่อเราจะได้ทำความเข้าใจว่าความหมายของคำว่าสมาธิ นะในทางพระพุทธศาสนา นะผมเรียนตั้งแต่ต้นแล้วว่ามันอยู่ที่ศัพท์ที่จะใช้ณเงื่อนเวลาไหนโอกาสไหนเรื่องอะไร แต่แท้จริงการจะบริหารจิตนะ ในสามขั้นตอน ละเสียถึงบาปทั้งปวงยังกุศลถึงพร้อมและชำระจิตใจบริสุทธิ์มันจะ ต้อง ตั้งฐานอยู่ที่คำว่าสตินะตอนนี้เรามาดูศัพท์ภาษาของคำว่าสติกับสมาธิ ว่าจริงๆมันคือเรื่องเดียวกันอีสมาธิที่เราไปคิดเรื่องรูปแบบเนี่ยต่างๆมันไม่ใช่ แท้จริงแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจในการฝึกสมาธิตามศัพท์ภาษาที่ว่าก็คือสติทำไมล่ะครับ ก็เพราะว่า สิ่งที่เราพูด ว่าเวลาเราเกิดความคิดนะจากการปรุงแต่งต่างๆไม่ว่าด้านบวกหรือด้านลบมันเป็นกระบวนการการทำงานของจิตผมอธิบาย มาเรื่อยๆแล้วนะครับวันนี้เนี่ยไม่ลงรายละเอียดในเรื่องนี้ แต่ ระหว่างที่เราปรุงแต่งไปเนี่ยนะ เครื่องมือทำงานของจิตมันมีอีกด้านหนึ่งนะที่เราจะต้องย้ำและทำความเข้าใจว่ามันคือสติ นะ เราก็ทบทวนตัวเราเองจากชีวิตปกติธรรมดาเลยครับว่า เมื่อก่อน นะหรือทุกท่านบางท่านอาจยังเป็นอยู่ ปั๊บโมโหด่าลงมือ เห็นไหม กับ ท่านลองทบทวนในบางครั้งที่ท่าน คิด ยั้งใจหน่อย จะพูด ไม่พูด หรือพูดออกไปแต่เรียบเรียงภาษาใหม่ หรือ ลงมือทำแต่ ยั้งตัวทันหรือทำไปอีกรูปแบบหนึ่ง นั่นแหละ สิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้เรียกว่าสตินะครับ ตัวสติที่ว่าเนี่ยนะครับ มันคือการปฏิบัติธรรมในความหมายที่ผมจะเรียนมันคือการทำสมาธินะบอกแล้วว่าศัพท์แสงท่านอย่าไปติดนะ เพราะถ้าเราความหมายของการทำสมาธิก็คือการที่จะนำพาตัวเองไปสู่การหลุดพ้นการไม่เวียนว่ายตายเกิดตรงนี้เนี่ยสำคัญเห็นไหมคำสอน ของพระพุทธเจ้าจึงลงที่คำว่าสติปัฏฐานสี่ นะครับหรือ คำความหมายอื่นใดก็ตามแต่มันจะมาลงที่สติ เสมอ และโดยเฉพาะหลังๆที่เราจะได้ยินก็คือความหมายของคำว่า รู้เฉยๆรู้เฉยๆคือสุดยอดของการปฏิบัติธรรมสุดยอดของการทำสมาธิ เพราะอะไร ก็เพราะ บอกแล้วว่าจิตเรามันมีเครื่องมือในการทำงานในการปรุงแต่งเรื่อยๆนะจะยับยั้งมันได้ ก็เพราะต้องมีสติ อ่ะ แต่ ยับยั้ง แสดงว่ามันก็ยังมีการกระทำมันยังมีความคิดอยู่นะครับกระบวนการที่ เป็นความคิดอันก่อเกิดมาผูกกับตัวเรา โลภโกรธหลงหรือดีใจเสียใจทำบุญทำทานอะไรก็ตามแต่มันยังผูกที่นำพา เราไปเกิด นะมีสติยับยั้งให้ดีขึ้นนะ ยับยั้งมากๆก็ละบาปได้ทั้งปวงอ่ายังกุศลเนี่ยถึงพร้อมก็ต้องมีสตินะเพราะคำว่ายังกุศลเนี่ยถึงพร้อมนอกเหนือจากจิตใจมันก็ต้องเริ่มจากภายนอกนะให้ทานนะทำโน่นทำนี่นะอ่ามันก็ต้อง ทำให้มี ความคิดความอ่านที่เกิดขึ้นสติที่จะไตร่ตรองว่าเราจะทำในการเสียสละ ไป ทีนี้ไอตอนที่ทำจิตใจผ่องใสบริสุทธิ์เบิกบานนี่สิ มันจะผ่องใสบริสุทธิ์เบิกบานก็คือการเข้าใจความจริงว่าความจริงมันดำรงอยู่แบบนั้นมันเป็นเช่นนั้น พอเราเข้าใจว่าความจริงมันเป็นแบบนั้นดำรงอยู่เช่นนั้น อ่ะเราก็จะวางเฉยมันไอ้ ความจริงที่ดำรงอยู่แบบนั้นเป็นเช่นนั้นคืออะไรก็คือการที่ เรากลับมาทบทวนคำสอนว่า สรรพสิ่งเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตารวมทั้งตัวเรา ตัวเรามันไม่มีอยู่จริงมันเป็นสิ่งสมมุติที่ก่อรูปขึ้นแล้วเราไปยึดมัน เรามีร่างกายแล้วก็เรียกยึดว่าเป็นนายสนธิญาณนะมันจึงผูกกับตัวนี้เป็นบ้านสนธิญาณรถสนธิญาณลูกสนธิญาณประเทศสนธิญาณไอ้โน่นนี่เป็นสนธิญาณแล้วก็ผูกขึ้นมาหมดนั่นแหละครับ ความหมายของการ ยึดในความเป็น ตัวเรา ทีนี้ การฝึก สมาธินะหรือการปฏิบัติธรรม แล้วแต่ศัพท์ภาษาที่เราจะใช้นะมันจะต้องนำพาไปสู่ การบริหารความคิดให้หลุดจากการเป็นตัวเรานั่นเอง การจะหลุดจากเป็นตัวเรา ก็คือต้องเริ่มเราเข้าใจอนิจจังทุกขังอนัตตาและก็เข้าใจว่าเฮ้ย เราเนี่ยนะมันเกิดมาเป็นแบบนี้ถึงเวลามันตาย นะ อ่ะแต่ถ้าตายเรายังไม่เข้าใจไม่แจ่มแจ้งก็คิดโอ้ตายก็เดี๋ยวไปนรกไปสวรรค์แต่ความจริงมันมีการไม่เกิดได้หลังตาย มันจะต้องพาไปถึงจุดความเข้าใจนะแต่ไปถึงจุดความเข้าใจนั้นแล้วท่านผู้ชมนะ ไม่ได้หมายความว่าเราทิ้งมันได้เลยนะ นี่ไง นะ ชำระจิตใจ มันอยู่ตรงนี้ชำระจิตใจสมาธิหรือการปฏิบัติธรรม ก็คือจะต้องฝึกจิตจากการที่จิตมันมีศักยภาพของการทำซ้ำทำซ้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 ำบ่อยๆมันให้เกิดศักยภาพเกิดความชำนาญขึ้น การทำซ้ำที่ว่าคืออะไรทำซ้ำที่ว่าก็คือให้เกิดปัญญาแล้วอามาแล้วศีลสมาธิปัญญา ทำให้เกิดปัญญาเข้าใจว่าทุกอย่างมันไม่มีอยู่จริงมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นชั่วคราว นะและเดี๋ยวก็แตกดับไปก่อรูปกันใหม่มันก็วนเวียนอยู่แบบนี้ เราก็กลับมามองตัวเราให้เห็นอันนี้ย้อนกลับไปที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายตายแล้วก็เป็นแบบนั้นจบแล้วก็หายไปนะไอ้วิญญาณไปเกิดทำบุญทำบุญอะไรก็ว่านะนั่นอยู่ในโลกสมมุติแต่ข้อเท็จจริงแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งชั่วคราวไม่มีอยู่จริง เพราะมีอยู่จริงเนี่ยนะครับเมื่ออะไรมากระทบจิตใจเรา อ่ะแค่นั้นไม่มีอะไร นะผ่านไปแล้วแก้ไขปัญหาไม่ได้ไอ้ที่ยังมาไม่ถึงก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันข้างหน้าสิ่งที่เป็นอยู่จริงก็คือณ นาทีนี้วินาทีนี้ เพราะเพราะณนาทีนี้ผ่านไปวินาทีเรื่องราวมันก็เปลี่ยนไปอีกเห็นไหมฮะ อีกวินาทีที่ผ่านมามันเป็นอดีตแล้วอย่าไปสนใจมันอย่าไปสนใจมัน คิดแบบนี้เรื่อยๆคิดแบบนี้เรื่อยๆมันก็จะทำให้ จิตเราวางลงหลังจาก คิดแบบนี้เรื่อยๆเหมือนที่ผมเรียนแล้วนะครับ มันก็จะไปถึงอีกจุดนะซึ่งจะได้ยินในพ่อแม่ครูอาจารย์สอนอยู่เรื่อยนะครับเหมือนหลวงตาสมหมายท่านสอนแล้วผมไม่เข้าใจก็คือ รู้ไปเฉยๆนะมันจะยกระดับมาเองมันก็รู้ไปเฉยๆอ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ ระหว่างนั้นไอ้ความเป็นตัวตนที่ยังผูกยังติดมันก็จะค่อยๆคลายลงอันนี้แหละครับมันจะถึงนำพาไปสู่คำสอนที่ว่าอ๋อระดับนี้นะพอไปถึงอย่างนี้สภาวะจิตใจเป็นอย่างนี้มันเรียกว่าโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีและจนทิ้ง ก็คือเป็นอรหันต์ ท่านผู้ชมครับ อย่า ไปหมกมุ่น กับถ้อยคำภาษาเนี่ยสมาธิปฏิบัติธรรมมาทำความเข้าใจ ให้ไปถึงเนื้อแท้นะให้ไปถึงสิ่งที่ลึกในคำสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นแหละครับเราจะเดินเข้าสู่ทางตรง นะรูปแบบพิธีกรรมต่างๆมันทำให้เราอยู่ในทางที่คดลดเลี้ยวนะผมก็คดลดเลี้ยวมายี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดปีเนี่ยผ่านไปยี่สิบกว่าปีนะครับ ถึงค่อยๆเข้าใจนะครับก็นี่เป็นกุศลที่ผมสร้างไว้แล้วก็สิ่งที่ได้ทำกับพ่อแม่ครูอาจารย์ทั้งหลายไม่ใช่ คนเดียวไม่ใช่รูปเดียวความหมายที่ผมใช้คำว่าไม่ใช่คนเดียวรูปเดียวเนี่ยครับหมายความว่าพ่อแม่ครูอาจารย์ทั้งหลายเป็นทั้งพระและฆราวาส นะครับ อย่าได้ประมาท ฆราวาสเหมือนกับอย่าไปหลงนับถือพระที่อวดอ้างเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ ทุกอย่าง ถ้าเราเป็นชาวพุทธสิ่งที่เราจะต้องนำพามาสู่ความเข้าใจก็คือ ใครที่พาคำสอนอันแท้จริง มาให้เราคำสอนแท้จริงเราไม่รู้หรอก เราจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อผ่านการพิสูจน์ และพิสูจน์โดยใครไม่ต้องพิสูจน์ด้วยใจเราเองว่าคำสอนนั้นนำพาไปสู่การขัดเกลาจิตใจเราให้ยกระดับ ในการไม่เบียดเบียนผู้อื่น มีความเมตตาต่อผู้อื่นและท้ายที่สุดก็คือช่างมันเถอะ อย่าไปสนใจอะไรมันไม่มีอะไรอยู่จริงในสรรพสิ่งทั้งหลายครับวันนี้ก็ขอบพระคุณ และก็อนุโมทนาสำหรับทุกท่านที่ติดตาม ขอบพระคุณครับ
ทำประกันภัยรถยนต์กับทิพยประกันภัยดียังไงดูนี่ค่ะ
หืมรถชนครับพี่
เดี๋ยวแม่โทรเรียกประกันฮัลโหล มาไว
น้ำครับ
ใส่ใจ
ไม่มากเรื่อง
ต่อเลยค่ะ
ทิป Smart Assist บริการพิเศษ พร้อมดูแลคุณทุกสถานการณ์
ครบทุกประกันภัยรถยนต์จากทิพยประกันภัยชั้นหนึ่งเริ่มต้นเพียง สี่พันเก้าร้อย บาท